สวัสดีครับ วันนี้บุญเลิศประกันภัยนำสาระความรู้ที่สำคัญมาให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องกฎกระทรวงฉบับใหม่ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ก็คือกฎกระทรวงการขอและออกใบอนุญาต และการขอต่ออายุใบอนุญาต พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งจะมีการบังคับใช้ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งสาระสำคัญของกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับ ก็มีอยู่สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการขอรับใบอนุญาตขับขี่ฉบับใหม่นะครับ หรือว่าการขอ ต่ออายุใบอนุญาตขับขี่นะครับ ไม่ว่ารถทุกชนิดหรือรถทุกประเภทนะครับ จะต้องมีการ แนบ ใบรับรองแพทย์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะต้อง เพิ่มเติมในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ผู้ที่จะเดินทางไปขอ ออกใบอนุญาตขับขี่ฉบับใหม่ หรือว่าจะขอต่ออายุใบอนุญาตนะครับ ท่านก็จะต้องเตรียมใบรับรองแพทย์ไปด้วยนะครับ ในส่วนของประเด็นที่สองที่มีการเพิ่มเติมในกฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือสำหรับผู้ที่ขับขี่ รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับ ที่มีความจุกระบอกสูบนะครับ ตั้งแต่ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ จะต้องมีการอบรมแล้วก็ทดสอบความรู้ของผู้ขับขี่นะครับ แล้วเมื่อทดสอบผ่านนะครับ ท่านถึงจะสามารถขอรับใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ได้นะครับ ซึ่งเอกสารที่จะต้องเพิ่มก็เช่นเดียวกับประเด็นแรกนะครับ ก็คือท่านจะต้องแนบหนังสือหรือว่าใบรับรองแพทย์ มาใช้ในการดำเนินการขอออก เอกสาร ใบขับขี่ใหม่ หรือว่า ใบขับขี่ที่จะขอต่ออายุด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของการให้ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับ เข้ารับการอบรมแล้วก็ทดสอบนะครับ เพราะว่าจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เนี่ยเป็นจักรยานที่มีความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มีความแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการอบรมผู้ขับขี่ให้มีความรู้ในการขับขี่ให้มีความปลอดภัย แล้วก็ ไม่เป็นอันตรายต่อ ตนเองรวมถึงผู้ที่ อยู่บนท้องถนนด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ แล้วก็ บุญเลิศประกันภัยนะครับ ก็จะนำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ ยานยนต์นะครับ หรือว่าการขนส่ง หรือว่าหลัก การประกันภัยมาฝากทุกท่านในครั้งต่อไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ